คลิปนี้พี่จะมาสอนวิธีทำดาบคู่โอเด้งจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย Let's go อะเฮโลสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่เกม Blox Fruits นั่นเองยาฮู <laughs> โอ้ยเสลดติดคอ <laughs> จะตาย โอ้อะไรเนี่ย <laughs> มาทุกคนวันนี้เราจะมาทำดาบคู่โอเด้งกันนะเออดาบที่ทุกคนใฝ่หา <laughs> ดาบสุดโหดของทุกคนเลยนะอันดับแรกเราต้องไปเกาะแมนชั่นนะครับ นี่เกาะเต่านั่นเองไปแมนชั่นกันเลย นี่ตามพี่มานะเอ้ยพี่ขอแวะสุ่มผลแป๊บหนึ่งนะน้องนะ <laughs> แวะสุ่มผลหน่อยขอผลพระตึงๆได้ไหมครับ ป้าเข้าให้นั่นนะ สมุก <laughs> พระมาละนี้ทิ้งไป ทิ้งไปนี่ตามพี่มาตามพี่มา วิธีทำดาบคู่เด้งนะครับนี่มาหลังแมนชั่นนะ นี่จะมีนี่ตึกสูงๆเลยทุกคน สูงมากไปเราไปบนนั้นกัน ปิ้วปิ้ว มาแล้วครับมันจะมีสองด้านนะครับด้านนี้จะเป็นประตูนะส่วนด้านนี้จะเป็นคนเปิด ตอนนี้ประตูมันปิดอยู่นะเราต้องมา เปิดประตูกับเขาก่อนนี่ พี่ครับขอเปิดประตูหน่อยครับโอเค ไปเราพร้อมแล้วเราก็ ทำด้านทุกคน mastery ดาบชูริตะยามะต้องสี่ร้อยนะครับเออสี่ร้อยหรือสามร้อยห้าสิบนี่แหละพี่ก็ไม่แน่ใจนะนี่ เรามาทำฝั่งไหนก่อนดี พี่ชอบยามะพี่ทำยามะก่อนดีกว่า <laughs> นรกเป็นที่ของเรา อันดับแรกรับ quest แรกก่อนเลย มา ให้เราไปโดนตีนะครับโดนตีนะใช่ไหม ใช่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  ไปแมนชั่นเลย แมนชั่น มา จ้ามาแล้ว ย่อย่อ ตีหน่อยครับ พี่ตีผมหน่อย รอ quest สีแดงขึ้นนะครับรอเราโดนตีไปเรื่อยๆนะ เออเออเออ เออ เออเออ <laughs> โอ้จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว ตายแล้วจะตายแล้วเออ เออ เสียค่าหัวฟรีเลย <laughs> เนี่ยเราก็โดนมอนตีไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองนะ ไปไปไปอันนี้ทุกคนนี้ก็ตัวที่สองแล้วนะ ยังไม่ได้อีกอะทุกคนมันต้องกี่ชีวิตเนี่ย <laughs> เออได้แล้วทุกคนชีวิตที่สองได้เลยเออมันอยู่ที่ดวงมั้งครับน่าจะอยู่ที่ดวงนะนี่นี่เราได้อันนี้มาแล้วทุกคน gem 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 นี่เราต้องรวบรวมทั้งหมดหกอันนะไปไปรับ quest ที่สองกันดีกว่า Let's go Let's go ไปที่เดิมนะทุกคนตามมาตามมาปิ้วปิ้ว มาแล้วครับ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 พี่ quest ที่สองน่าจะเอ่อไปตีมอนนะครับอืมตีมอนที่มีจุดสีชมพูนะใช่ไหม นี่เออตกใจตกใจนี่มีหมอกลงละ เราเริ่มจากเกาะนี้ก่อนเลยทุกคน เปิดฮาคิสังเกตนะมาช่วยได้นะ อะไรที่มีสีชมพูเราต้องฆ่าให้หมดเลยนะครับอืม มีสีชมพูไหม มีไหม ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี เฮ้ย ดูตรงไหนมีสีชมพู ตรงนู้นเหรอใช่แล้วทุกคนตรงนู้นนู้น ใช่ไหมใช่ไหม ขอดูหน่อยครับ ไม่เห็นสีชมพูเลยครับ เกาะนี้ไม่มีเลยนะ เราลองไปดูเกาะแรกสิครับไปดูเกาะแรกสิ นี่ไงมันจะเป็นชมพูอย่างนี้นะครับนี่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 เห็นไหมเป็นชมพูกลางตัวเลยนะไปไปไปเดี๋ยวพี่ไล่ตีก่อนนะครับเออแล้วมาเจอกันไป let's go ทุกคนครับผมตีเกาะแรกเสร็จแล้วนะ ต่อมาจะเป็นเกาะสตรีนะครับเราต้องไล่ดูทุกเกาะเลยนะครับพี่แนะนำใช้ผลประตูนะครับมันเคลื่อนที่สะดวกสบายนะครับเออ แนะนำใช้ผลประตูเลยแล้วเราก็มาไล่ฆ่าอย่างเงี้ยครับตัวที่มีสีชมพูตัวกลางอกเนี่ย ปิดฮาคิก็มองเห็นนะครับนี่เห็นไหม นี่มองเห็นเหมือนกัน นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะทิ่มเลยอ๋อทิ่มไม่โดน <laughs> ไม่มีแล้ว ย้ายไปไหนแล้ววะ ด้านบนมีไหมไปดูกันไปดูกัน ไปไปไป ปิ้วปิ้วปิ้ว นี่ไงมีมาอยู่ด้านบนจริงด้วย นี่เราก็ไล่ฆ่าให้หมดเลยนะครับอืมไปไปไปพี่ขอตีก่อนนี้ก่อนนะไป let's go นี่ทุกคนครับนี่เกร็ดเล็กน้อยๆนะครับเผื่อใครแบบ ตีตั้งนานแล้วหาไม่เจอนะเนี่ยตรงเกาะสตรีครับมันมีห้องลับด้วยนะครับมันจะมีผีอยู่ในในนี้นะเราต้องใช้ skill พังประตูนะครับ เอ้ย skill นี้พังประตูไม่ได้ทุกคน นี่แน่ได้แล้ว นี่นี่นี่มันจะการผีเนี่ย เออมันจะซ่อนอยู่ใต้น้ำตกนะครับอย่าลืมมาตีนะอย่าลืมมาตีนะ นี่นะนี่นะ น่าจะหมดแล้วนะครับพี่ไล่ตีไปหมดละ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อพังประตูไม่ได้ <laughs> ไปน่าจะหมดละไปเราไปดูเกาะอื่นกันดีกว่าไป ทุกคนครับนี่นี่ถ้าเราจัดการหมดแล้วนะท้องฟ้าจะสว่างนะครับนี่หมอกจะหายไปนะนี่ผมตีไปประมาณสามเกาะเองนะครับเออ มันไม่ได้มันจะอืมมันให้เราตีแค่สามเกาะเหรออันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับข้อมูลน่ะ อาจจะสุ่มทุกเกาะเลยก็ได้นะไปไปไปเราเสร็จแล้วเราไปแมนชั่นกันเหมือนเดิมนะครับไป ไปไปรับ quest ที่สามกัน ถ้าจำไม่ผิด quest ที่สามจะเป็นการให้บอสเคียวฆ่านะครับเพื่อไปนรกอเวจีปอยเปรต <laughs> ไปไปปอยเปรตกันดีกว่า สามแสนภพสามแสนชาติ <laughs> เนี่ยตอนนี้เราก็ได้นี่มาแล้วนะครับนี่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  อัญมณีอันที่สองมาแล้ว มาขออันที่สามหน่อยครับ อะไรอะ Fear the Reaper นี่ไง ไปให้บอสเขียวค่ะเออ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  โหลดไปหมดแล้ว ไปไปสุ่มโบนกัน อันนี้แหละปัญหาใหญ่เลยทุกคน มันจะได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ได้ต้องรอสองชั่วโมงเลยนะ ไปไปไป ไปเกาะนี้นะครับ Haunted Castle เนี่ยนะครับ เกาะกระดูกเกาะผีวิญญาณหลอนนะครับ <laughs> ผีวิญญาณหลอน ไปตามพี่มาเลยน้องหายตัว มาแล้วจ้า มาแล้วจู้ สุ่มเลยจู้ มา ขอให้ได้ในสิบทีเลย ขอร้องล่ะนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปสุ่มได้สิบทีแล้วครับ เมื่อก่อนนี้ โอ้ เปิดมาก็ได้ผลเลยทุกคน Rocket Fruit <laughs> โอ้ จะบ้า ขอลูกไฟครับ ขอลูกไฟครับ ขอลูกไฟได้ไหมครับ โอ้ อี พี คูณสองสิบนาที โอ้ อันนี้แหละยากที่สุดแล้วทุกคน มันอยู่ที่ดวงเลยนะครับ สุ่มยากมากเลยนะ โอ้ อี พี คูณสองสิบนาที โอ้ พี่ท้อครับ โอ้ โอ้เหลืออีกสี่ที สี่ทีสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ย ดวงโคตรดีทุกคน <laughs> ดวงดีจ้า ดวงดีจ้า เรียกเลยปาปาไปให้บอสเคียวฆ่าครับ ขึ้นไปด้านบนครับ ทางไหนวะ ทางนี้ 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 นี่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 อยู่นี่ อยู่นี่ แป้วแป้วมาแล้ว มาพี่ ฆ่าผมหน่อย เออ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  เออเออ เฮ้อ อ่า ทำไมเรายังไม่วาร์ปกับตัน <laughs> พอถึงตอนนี้พี่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นผลพระนะครับ อืม เพราะผลพระมันต้องมันต้องตีมอนเยอะนะครับ เปลี่ยนเป็นผลพระเลย นี่ เปลี่ยนเป็นผลพระเรียบร้อยแล้ว เรามาหาคันโยกกันดีกว่า นี่ไงทอสอันแรก จุดเลยเว้ย ตกใจหมดเลย มาแล้ว มานี่นะ เจ้ามอน ตายไปซะ นี่นะ นี่ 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 มันจะมีสามที่นะครับ ให้จุดอะคบเพลิงอะครับ เรียบร้อย จุดแรกเรียบร้อยแล้วครับ มา ต่อไปจุดที่สอง หาจุดที่สองซิ จุดที่สองอยู่ไหนครับ อืม นี่ไง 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 โอ้ ตาเนาะ <laughs> ว้าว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 อย่าตายนะครับ อย่าตายนะ ตายต้องมาโดนให้บอสเคี้ยวข้าใหม่เลยนะครับ <laughs> ห้ามตายเด็ดขาดนะ นี่นะ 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 อันที่สามนี่แหละครับ มันจะมีบอสนะ ต้องระวังเลยนะครับ อืม น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง ง่ายหาเจอง่ายนะเนี่ย ตาดีนะ เออ จ้าจ้า เอ้ย โดนดูด โดนดูด เอ้ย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  อย่า เอ็งอย่า เฮ้ย แล้วไม่ถือดาบอะเฮ้ย เอ้ย นี่นะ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 พี่รุนกระนำแทงจ้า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  นี่นะหลบได้ บอสเลือดเยอะมากนะครับบอสเลือดเยอะมาก นี่นะนี่นะนี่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 นะ นี่นะนี่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 พี่รุนกระนำแทงจ้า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  <laughs> บอสกระเด็นบอสกระเด็น บอสเวลสองพันสองนะครับเออ นี่นะนี่นะ นี่นะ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 เรียบร้อยพอฆ่าเสร็จปุ๊บประตูเราจะเปิดนะเออประตู ออกจากนรกนะทุกคนที่จริงมันเป็นนรกนะเนี่ยที่จริงมันจะเป็นสีแดงนะเขาปรับใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนไป นี่ไงเราก็จะว้ามาที่รับ quest นะครับนี่แล้วเราก็จะได้ gem มานะ อัญมณีอันที่สาม แล้วเราก็มากดเผาคัมภีร์นะครับ นี่เรียบร้อยเราทำของยามาเรียบร้อยละต่อไป ทำชูชิตะ เราจะไปสวรรค์กันแล้วทุกคน เราต้องตกนรกก่อน <laughs> เขาไปสวรรค์นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อให้ไปคุยกับ เรือนะครับเออคนคนขายเรือ game pass อะครับไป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  เฮ้ยผมประตูอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยผมประตูโอ้โหให้ไปคุยสามเกาะนะครับ ไปเราเริ่มจากอืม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  ท่าเรือเลยแล้วกัน <laughs> เกาะแรกเลยง่ายสุดแล้ววู้ฮู้ นี่ไงคนขายเรือนี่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  มาคุยกับเขานะครับนี่มาคุยเลย กดต่อไปนะ แล้วก็ต่อไปอีก ต่อไปอีกนี่ครับมันจะมีขึ้นว่า Pardon me นะกดเลย เรียบร้อยคนที่หนึ่ง ไปกดต่อไปกันดีกว่าไปเกาะเกตทีแล้วกัน <laughs> ปิ้วปิ้วปิ้ว หายตัว อาจารย์เอ๋เออ โรยไปหมดแล้ว มากดต่อไปเรื่อยๆนะ กด Pardon me เหมือนเดิมครับ นี่ไง Pardon me คนที่สองเรียบร้อยไปคนที่สามเอาทุกคนครับนี่นี่เรามาถึงท่าเรือแล้วนะ เกาะเต่าจะได้ไหมนะดูซิดูซิดูซิ คุยกับคนเบิกเรือ ต่อไป ต่อไป นี่ไง Pardon me เรียบร้อยแล้วก็สำเร็จ quest แล้วนะครับนี่ ไปเราไปเราไปแมนชั่นกันต่อ นี่เราได้ gem มาแล้วนะ gem อันที่สี่ใช่ไหมนี่ gem อันที่สี่ ไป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  ต่อไปจะเป็นการจัดการโจรสลัดนะครับโจรสลัดที่มาบุกอ่ะต้อง เอ เอฟ เค เซิร์ฟไว้ชั่วโมงนึงนะครับมันจะเกิดทุกๆชั่วโมงนะโจรสลัดที่มาบุกอ่ะ พี่น่าจะต้อง เอ เอฟ เค นะครับเออ ว่าไงน้อง พี่มาทำ quest อยู่น้อง <laughs> นี่ครับ อะไร Sense of Dirty นะครับ มารับเลย ต้องรอโจรสลัดบุกนะแล้วเราไปเคลียร์โจรสลัดนะครับไป let's go เอาละครับทุกคนนี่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 โจรเกิดแล้วนะโจรเกิดละ มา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 เราแปลงร่างรอเลย มาผลพระน้องลุม รอรอโจรเกิดนะนี่มันขึ้นว่าโจรบุกละ รอมันจะมี อืมมอนออกมาเต็มเลยนะทุกคนเออมันจะสุ่มมอนมานะมันจะเป็นโจรสลัดนี่แน่โจรสลัดกำลังโจมตี Castle of the Sea ไหนไหนนี่ไงเกิดแล้วเกิดแล้วนี่นะ เราเล่นอีเวนต์เนี้ยเราจะได้ผลด้วยนะครับอืมมามามาพี่ขอตีก่อนนะไป ทุกคนมันจะจบแล้วมันจะจบแล้วทุกคน ตีตีเราตีต่อนะ ดูซิเราจะได้ผลไหมทุกคน เราจะได้ผลไหม ขอผลนะน้องเอาทำไมไม่แอร์กันละน้อง <laughs> นี่แน่นี่แน่ อ้า <laughs> น้องตีพี่ เอ้ยเอ้ย ตีตีตีเรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยแล้วทุกคนได้ rocket fruit อีกอะ <laughs> เป็นอะไรกับ rocket โอ้ ทิ้งไปเลยอ่า ทิ้ง ทิ้งเลยไปทุกคน นี่เราได้เราได้อัญมณีมาแล้วทุกคนนี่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  นี่อันที่ห้ามาละต่อไปเราจะไปตีบิ๊กมัมกันนะทุกคนไปเราไปรับ quest ที่เกาะ แมนชั่นก่อนนะทุกคนไป let's go ทุกคนครับเรามาถึงเกาะแมนชั่นแล้วนะนี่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 เราก็เข้าประตูเดิมไปนะนี่ มารับ quest อันที่สามของชูชิตะนะครับนี่ของสายสวรรค์นะ อันที่สามไปไปตีบิ๊กมัมกันทุกคนบิ๊กมัมจะเกิดไหมนะไอศครีม เกิดพอดีเลยทุกคนไปฆ่าบิ๊กมัมกันดีกว่า แปลงร่างเป็นผลพระนะทุกคน นี่เราจะใช้ผลพระฆ่านะ เราใช้ผลพระในการทำเอ่อในการไปตีมอนบนสวรรค์ด้วยนะเออผลพระเนี่ยจำเป็นนะครับ ไม่งั้นผ่านยากนะครับพี่แนะนำผลพระนะ ไปตีกัน ย่อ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 ซอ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  ไปจัดไปตอนมันใกล้ตายนะครับไปทุกคนครับมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วเลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้ว เฮ้ยแต่พี่ก็จะตายว่ะพี่ก็จะตายว่ะเราต้องห้ามตายนะครับห้ามตายนะ ห้ามตายนะ นี่นะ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  นี่นะนี่นะนี่นะโอ้ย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 จะตายจะตายเรียบร้อยรอโหลดไปสวรรค์นะครับ ไปนี่เรามาถึงแล้ว เราก็มาจุดคบเพลิงเหมือนเดิมนะ หาคบเพลิงก่อน อันแรกอันแรกอันแรกหินนี้มีไหมมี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  จุดเลยมาแล้วกระโดดขึ้น แปลงร่าง แล้วก็ตีมอนเหมือนเดิมนะครับนี่จัดการมอนเหมือนเดิม จ่อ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 เอสกาเคโช <laughs> ตายหมดเลย ไปจุดอันที่สอง อันที่สองน่าจะอยู่แถวนี้นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง จุดเลยจ่อ ก็แปลงร่าง นี่ มองง่ายกว่านะครับบนสวรรค์มองง่ายกว่านะเออชูจิตะทำง่ายกว่าครับ คนคนส่วนใหญ่เขาทำชูจิตะกันก่อนทั้งนั้นแหละมีแต่พี่ทำยามะก่อน <laughs> พี่ไม่เหมือนใครอะน้อง มามาอันสุดท้าย อันสุดท้ายอยู่ไหนนะ อันสุดท้ายเอาแล้วไง นี่ไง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 เออมันก็ไม่ได้หายากนะครับดูดีๆนะ เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยบอสเกิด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  นี่นะแปลงร่างมานี่บอสเหรอ บอสเหรอ ตายไปซะ นี่ไงบอสหัวขาว นี่นะนี่นะนี่นะไอ้เทา <laughs> ใช้ผลแสงเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอเฮ้ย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  บอสเลือดเยอะนะครับเนี่ยสองแสนแล้วเนี่ย นี่นะนี่นะนี่นะ โอ้ ถึกนะเราอ่ะถึกเหรอ ถึกเหรอ ตีตีเปิดทางที่สังเกต หลบหลบทุกการโจมตีนี่ไงประตูก็จะเปิดนะครับนี่เรียบร้อยไป เข้าประตูสวรรค์ ปั๊บนี่แล้วเราก็ได้อัญมณีมาอีกอันนึงนะอันที่หกเรียบร้อยเราก็มากดใส่เอ้ยกดเผาคัมภีร์ก่อนครับกดเผาคัมภีร์ก่อนนะ นี่คัมภีร์ก็จะหายไปแล้วเราก็มากดตรงนี้ เมื่อมีอัญมณีครบหกอันนะครับนี่หกเจมเรียบร้อยอัญมเขาก็จะรวมอัญมณีให้นะเราก็จะใส่เข้าไปในรูนะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็รอประตูเปิดแล้วเราก็ไปจัดการ บอสด้านในนะ บอสหรือมอนนี่แหละทุกคน นี่ไงเป็นบอสนะทุกคน มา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  เฮ้ยต้องใช้ดาบ ไอ้นี่ทุกเท่านั้นทุกคน ต้องใช้ดาบ ยามะหรือชุจิตะเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ไงตีเข้าละนี่ไงตะกี้เราใช้โยรุไงเลยตีไม่เข้า <laughs> เออนี่แน่นี่แน่หลบได้หลบได้ ผลพาสู้ลำบากนะในเนี้ยมันเป็นที่แคบครับ <laughs> แล้วก็เดินวนไปนะเดินวนเอาเดินวนเอา ตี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  จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้เลือดเลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสบายสบายเลยครับ เรียบร้อยตายแล้วโอ้มอนเกิดเต็มเลย นี่นะ นี่นะเอ้ยเราได้มาแล้วครับดาบคู่ได้มาแล้ว นี่เคลียร์มอนก่อนนะครับเคลียร์มอนก่อนเคลียร์มอนก่อน นี่นะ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  มอนเต็มเลย <laughs> น้องช่วยพี่ด้วย ไปละจู้ไปละจู้ <laughs> เออเราได้มาแล้วครับนี่ เคิร์ดดูโอคาตนะนี่ดาบคู่โอเด้งอย่างเท่เลยอ่า เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้ามาสิหันหน้ามาก่อน นี่ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการฟาร์มดาบดาบคู่โอเด้งนะสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย